สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะมาทำกล้วยต้มแบบไม่ต้องต้มกันนะคะ แต่รับรองว่าออกมาจะอร่อยเนื้อหนึบหนับไม่เละไม่ดำที่สำคัญเก็บได้นานด้วยค่ะ แค่ทำแบบนี้เอง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มแรกนะคะก็ให้เราหากระมังแบบนี้นะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตรค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรสำหรับการทำกล้วยต้มที่ไม่ต้องไปต้มนะคะ เมื่อใส่น้ำสะอาดลงไปหนึ่งลิตรแล้ว ก็ให้เราตามด้วยน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสเราจะใส่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ น้ำปูนใสเนี่ยเราก็ทำเองง่ายๆเลยนะ เอาปูนแดงแบบนี้นะคะ มาละลายน้ำแล้วก็พักไว้ให้เขาตกตะกอนแล้วก็ช้อนเอาแค่ตัวที่เป็นน้ำใสๆด้านบนมานะคะ เสร็จแล้วให้เราใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะคนให้ละลายเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยน้ำปูนใสแล้วก็น้ำเกลือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้กล้วยไม่เละไม่ดำนั่นเองค่ะ พอดูว่าทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมในส่วนของกล้วยกันค่ะ กล้วยที่เราจะนำมาต้มนะคะ ก็แนะนำให้เป็นกล้วยน้ำว้าที่ออกห่ามๆนะคะ ก็คือยังมีเขียวๆปนนะ ห่ามๆแต่ก็แบบให้กึ่งสุกนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้รสชาติที่ออกมาอร่อยค่ะ ก็ให้เราเด็ดออกมาทีละลูกแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ปอกเปลือกเลย ถ้ากล้วยน้ำว้าที่มันห่ามแบบกึ่งกึ่งสุก มันจะปอกเปลือกค่อนข้างง่ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นแบบผ่าเป็นครึ่งลูกก็ได้ หรือว่าใครจะผ่าเป็นสามชิ้นสี่ชิ้นได้หมดนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ นี่นะ เราก็จะผ่าออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะนำลงแช่ในน้ำปูนใสกับน้ำเกลือค่ะ เราก็จะแช่เขาไว้แบบนี้นะคะ สิบห้านาทีค่ะ ตอนนี้เราก็แช่กล้วยไว้ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ทีนี้ให้เราเตรียมซึ้งมานะคะ แล้วก็นำผ้าขาวบางมาลองไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำกล้วยที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะ ลงได้เลยค่ะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยกล้วยไม่จำเป็นต้องล้างน้ำออกนะคะ สามารถนำไปนึ่งได้เลย เพราะว่าน้ำปูนใสที่เราใช้มันก็จะเป็นแบบเจือจางอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมตั้งน้ำไว้นะคะ ถ้ามีใบเตยใส่ใบเตยลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ มันจะได้เพิ่มความหอม แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดจัดก่อนนะคะ พอดูว่าน้ำเดือดแบบนี้เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรานำกล้วยมานึ่งได้เลยค่ะ โดยเราจะนึ่งเขาด้วยไฟกลางนะคะ แล้วก็ใช้เวลานึ่งทั้งหมด สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็มาดูกันค่ะ นี่นะเราก็จะได้แล้วกล้วยต้มสูตรที่ไม่ต้องต้มนะคะ แต่เนื้อกล้วยของเราจะออกมาเป็นสีชมพูสวยงาม แล้วก็เหนียวหนึบหนับเหมือนกับการนำไปต้มเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็พร้อมเสิร์ฟจัดใส่จานได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ กล้วยต้มแบบไม่ต้ม อร่อยหนึบหนับไม่เละไม่ดำและสามารถเก็บได้นานด้วยนะคะ อย่างเช่นวันนี้ถ้าเราทำทานไม่หมด เราสามารถใส่ถุงพลาสติกใส่กล่องทัพเพอร์แวร์ไว้ แช่ตู้เย็นเก็บได้นาน สองถึงสาม อาทิตย์ อย่าลืมลองทำกันค่ะ